พื้นที่สี่เหลี่ยม ครูคะ เมื่อวานหนูได้ยินพ่อกับแม่คุยกันว่า บ้านเรามีพื้นที่ 120 ตารางเมตร และจะทำสนามหญ้า 30 ตารางเมตร ตารางเมตรคืออะไรหรือคะ ตารางเมตรเป็นหน่วยก็ได้จากการคำนวณพื้นที่นะครับ ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะ
ตัวอย่าง รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านกว้าง 4 เมตร ด้านยาว 7 เมตร ถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปนี้ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ตีตารางในรูปเพื่อช่วยในการนับ ด้านกว้าง 4 เมตร จะตีตารางได้ 4 ช่องเท่าๆกันแบบนี้ ด้านยาว 7 เมตร จะตีตารางให้เป็น 7 ช่องเท่าๆกันได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนับตารางเป็นแถวๆ เริ่มแถวที่ 1 กันเลย 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 1 มี 7 ตาราง แถวที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 2 มี 7 ตาราง แถวที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 3 มี 7 ตาราง แถวที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 4 มี 7 ตาราง แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีพื้นที่เท่ากับ 7 บวก 7 บวก 7 บวก 7 เท่ากับ 28 ตาราง และในรูปหน่วยเป็นเมตร แสดงว่าข้อนี้หน่วยของพื้นที่จะเป็นตารางเมตร แต่ว่า 7 บวก 7 บวก 7 บวก 7 ถ้าเขียนในรูปการคูณจะได้ 4 คูณ 7 ซึ่งถ้าสังเกต 4 ก็คือความยาวของด้านกว้าง และ 7 ก็คือความยาวของด้านยาว แสดงว่าการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามารถนำด้านกว้างคูณด้านยาวได้ค่ะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 2 วา ถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปนี้ วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะหาก็คือ ตีตารางในรูปเพื่อช่วยในการนับ จะตีตารางได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนับตารางเป็นแถวๆ เริ่มจากแถวที่ 1 เลยค่ะ 1 2 แถวที่ 1 มี 2 ตาราง เริ่มแถวที่ 2 นะคะ 1 2 แถวที่ 2 ก็มี 2 ตาราง แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีพื้นที่เท่ากับ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 ตาราง แต่ในรูปนี้มีหน่วยเป็นวา แสดงว่าหน่วยพื้นที่ของรูปนี้จึงเป็นตารางวาค่ะ แต่ว่า2บวก2ถ้าเขียนในรูปการคูณจะได้2คูณ2ถ้าสังเกตนะคะ 2 ก็คือความยาวของแต่ละด้าน แสดงว่าการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามารถนำความยาวด้านคูณด้านได้นะคะ ตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านกว้าง ยาว 9 นิ้ว ด้านกว้างคือด้านที่สั้นกว่านะคะ และมีด้านยาว ยาว 30 นิ้ว ด้านยาวก็คือด้านที่ยาวกว่า เพราะฉะนั้นใส่กว้าง 9 นิ้ว และยาว 30 นิ้วลงไปเลยนะคะ เรามาหาพื้นที่กันค่ะ ข้อนี้คุณครูไม่ขอตีตารางนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยค่ะ ขอใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าในการหาคำตอบนะคะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ ให้นำด้านกว้างคูณด้านยาว หรือจะเขียนสั้นๆว่ากว้างคูณยาวก็ได้นะคะ ซึ่งด้านกว้างคือ 9 นิ้วคูณกับด้านยาวคือ 30 นิ้ว จะได้ 9 คูณ 30 มีค่าเท่ากับ 270 ตารางค่ะ แต่เอ๊ะ ข้อนี้หน่วยจะเป็นตารางอะไรล่ะ ก็ต้องไปดูในรูปค่ะ ในรูปหน่วยเป็นนิ้ว เพราะฉะนั้น ข้อนี้คำตอบต้องเป็นตารางนิ้ว แต่คำว่าตารางสามารถย่อได้เป็นตรจุดนะคะ ส่วนคำว่านิ้วย่อไม่ได้ค่ะ ข้อ 2 ถ้าดูจากรูปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพราะว่ามีด้านกว้างกับด้านยาวยาว 13 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ เรามาใส่คำตอบแรกกันก่อนเลยค่ะ ด้านกว้าง 13 เซนติเมตรใส่เลยค่ะ ส่วนด้านยาวก็ 13 เซนติเมตรนะคะ เรามาหาพื้นที่กันค่ะ ไม่นับตารางเหมือนเดิมนะคะ ขอใช้เป็นสูตรพื้นที่เลย ไม่ใช่สูตรกว้างคูณยาวนะคะ เพราะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะใช้สูตรว่าด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านก็คือแต่ละด้านยาว 13 เซนติเมตร ก็เขียนเลข 13 คูณ 13 ซึ่ง 13 คูณ 13 มีค่าเท่ากับ 169 ตาราง แต่ว่าข้อนี้จะเป็นตารางอะไรนะ ก็ต้องไปดูในรูปค่ะ ในรูปหน่วยเป็นเซนติเมตร แสดงว่าข้อนี้คำตอบเป็นตารางเซนติเมตร ตารางเซนติเมตรสามารถย่อได้เป็นตรจุด ซมจุดนะคะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีพื้นที่ 28 ตารางเมตร ถ้าตัดตรงกลางออกไป 6 ตารางเมตร 6 ตารางเมตรก็คือ 6 ช่องนะคะที่ตัดออกไป คุณครูถามว่า รูปนี้จะเหลือพื้นที่กี่ตารางเมตร จะหายังไงนะ เด็กๆรู้ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่นำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในตอนแรก ไปลบกับพื้นที่ที่ตัดตรงกลางออกถูกไหมคะ ซึ่งถ้าหนูดูในรูปพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าในตอนแรกก็คือพื้นที่ที่ใหญ่กว่า ไปลบกับพื้นที่ตรงกลางก็คือพื้นที่ที่เล็กกว่า คุณครูขออนุญาตใช้คำว่าพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็กนะคะ พื้นที่ใหญ่เรารู้แล้วว่ามีพื้นที่เท่ากับ 28 ตารางเมตร ก็นำ 28 ไปลบกับพื้นที่เล็กก็คือ 6 ตารางเมตร 28 ลบ 6 ได้ 22 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ รูปนี้คือรูปเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ไม่ขีดช่องตารางมาให้ เราจะต้องทำยังไงนะ ไปดูกันเลยค่ะ ด้านกว้างของรูปใหญ่นะคะ 4 เมตร ด้านยาว 7 เมตร อันนี้โจทย์ให้มาแล้วนะคะ ส่วนตรงกลางที่โดนตัดออก ด้านกว้างคือด้านที่สั้นกว่า 2 ช่องถูกไหมคะ ก็คือ 2 เมตร ส่วนด้านยาวก็คือ 3 เมตร ถ้านับจากช่องนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนด้านกว้าง 2 เมตร ด้านยาว 3 เมตรได้เลยค่ะ แบบนี้ไม่มีช่องให้นับแล้ว เพราะฉะนั้นใช้สูตรเมื่อสักครู่นะคะ หาพื้นที่ที่เหลือโดยการนำพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็ก พื้นที่ใหญ่ก็คือ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่ พื้นที่เล็กก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเล็ก ที่อยู่ตรงกลางนะคะ มาหาคำตอบกันเลยค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรในการหาพื้นที่คือ ด้านกว้างคูณด้านยาว หรือเขียนสั้นๆว่ากว้างคูณยาว พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของรูปเล็กก็ใช้สูตรเหมือนกันนะคะ กว้างคูณยาว เพียงแต่ว่ากว้างกับยาวของรูปใหญ่กับรูปเล็กไม่เท่ากันค่ะ มาแทนค่ากันเลยค่ะ รูปใหญ่นะคะ กว้างคือ 4 ยาวคือ 7 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 4 คูณ 7 ส่วนของรูปเล็กกว้างคือ 2 ยาวคือ 3 เพราะฉะนั้นได้เป็น 2 คูณ 3 มาหาคำตอบกันเลยค่ะ 4 คูณ 7 มีค่าเท่ากับ 28 2 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น 28 ลบ 6 มีค่าเท่ากับ 22 คำตอบได้เหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ ได้เป็น 22 ตารางเมตรค่ะ ตัวอย่างการหาพื้นที่ที่เหลือหรือพื้นที่แรงเงา ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 จะประกอบด้วยรูปใหญ่กับรูปเล็กนะคะ รูปใหญ่คือสีม่วงด้านนอก เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่าด้านกว้างกับด้านยาวยาว 20 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ ส่วนรูปเล็กจะอยู่ตรงกลางข้างใน ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันค่ะ เพราะให้สัญลักษณ์มาว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นหาพื้นที่ที่เหลือหรือหาพื้นที่แรงเงาเหมือนกันนะคะ พื้นที่แรงเงาหาได้โดยการนำพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็ก พื้นที่ใหญ่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านคูณด้าน และรูปเล็กก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันค่ะ ใช้สูตรว่าด้านคูณด้าน แต่ว่าด้านของรูปใหญ่กับรูปเล็กไม่เท่ากันนะคะ มาแทนค่ากันเลยค่ะ ของรูปใหญ่ยาวด้านละ 20 เพราะฉะนั้นจับ 20 คูณ 20 ของรูปเล็กยาวด้านละ 10 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนำ 10 คูณ 10 วงเล็บแรกนะคะ 20 คูณ 20 มีค่าเท่ากับ 400 วงเล็บที่ 2 10 คูณ 10 มีค่าเท่ากับ 100 ต่อไปนำ 400 ลบ 100 ได้เท่ากับ 300 หน่วยจะต้องเป็นตารางอะไรนะคะ ในรูปหน่วยเป็นเซนติเมตรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้หน่วยจะต้องเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 2 หาพื้นที่แรงเงาเหมือนเดิมนะคะ พื้นที่แรงเงาก็คือพื้นที่ที่เหลือ เพราะฉะนั้นได้เหมือนเดิมค่ะ นำพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็ก ถ้าดูในรูปพื้นที่ใหญ่ก็คือพื้นที่รอบนอกสุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่าเขาให้สัญลักษณ์มาว่าทุกด้านทั้ง 4 ด้านยาวเท่ากันคือ 25 ฟุตนะคะ ส่วนพื้นที่เล็กข้อนี้ไม่ใช่พื้นที่ตรงวงกลมนะคะ เพราะว่าโจทย์กำลังหาพื้นที่ตรงส่วนวงกลม เพราะฉะนั้นพื้นที่เล็กในข้อนี้คือพื้นที่ตรงส่วนสีขาวๆนะคะ มาแทนค่าสูตรกันค่ะ พื้นที่ใหญ่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นใช้สูตรว่าด้านคูณด้าน พื้นที่เล็กก็คือพื้นที่สีขาวนะคะ พื้นที่ใหญ่ด้านคูณด้านก็คือนำ 25 คูณ 25 พื้นที่สีขาวโจทย์บอกมาแล้วว่ามี 285 เพราะโจทย์ให้หน่วยเป็นตารางฟุตมา ตารางฟุตคือพื้นที่แล้วนะคะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ 25 คูณ 25 มีค่าเท่ากับ 625 จากนั้นนำ 625 ลบกับ 285 ได้เท่ากับ 340 หน่วยเป็นตารางฟุตค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหน่วยที่เป็นเซนติเมตร เมื่อคำนวณพื้นที่แล้วจะเรียกว่าตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ เก่งมาก เป็นเด็กช่างสังเกตจริงๆ ฮ่าฮ่าบอกว่าที่บ้านทำสนามหญ้า 30 ตารางเมตร แสดงว่าพื้นที่ทั้งหมด 120 ลบออก 30 จะเหลือพื้นที่บ้าน 90 ตารางเมตรใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยนายโฮโฮคิดเลขได้เร็วมาก เอาไป3ดาวเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
โจทย์ปัญหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ตัวอย่างที่ 1 แปลงดอกไม้รูปสี่เหลี่ยมแปลงหนึ่งมีด้านกว้าง 16 วา มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 8 วา แปลงดอกไม้แปลงนี้มีพื้นที่เท่าใด มาวาดรูปกันค่ะ โจทย์บอกว่าแปลงดอกไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านกว้างและด้านยาวนะคะ เพราะฉะนั้นมีกว้างกับยาว เราวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปได้เลยค่ะ พอวาดแล้วเราก็มาใส่ว่าโจทย์บอกกว้าง 16 วา ด้านกว้างก็คือด้านที่สั้นกว่านะคะ ใส่ 16 วาไว้ที่ด้านสั้นเลยค่ะ ส่วนด้านยาว เด็กๆดูโจทย์ดีๆนะคะ โจทย์ไม่ได้บอกว่าด้านยาว 8 วานะคะ แต่โจทย์บอกด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 8 วา เพราะฉะนั้นก่อนจะยาวกว่าก็ต้องเป็น 16 วาก่อน และยาวกว่าก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก 8 วานะคะ ได้แล้วด้านยาว วาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ เรากำลังจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ ด้านกว้างคูณกับด้านยาว เขียนสั้นๆว่ากว้างคูณยาวได้นะคะ ด้านกว้างในโจทย์หรือในรูปบอกมาแล้วคือ 16 วา ใส่เลข 16 ลงไปเลยค่ะ ส่วนด้านยาวเรายังไม่ได้หานะคะ ด้านยาวในรูปเราจะเขียนว่าวงเล็บ 16 บวก 8 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ทั้งกลุ่มนี้ลงไปแทนได้เลย เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 16 คูณ ในวงเล็บ 16 บวก 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนต่อไปการคำนวณนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะหาพื้นที่ของแปลงดอกไม้ ซึ่งก็คือนำ 16 คูณกับในกลุ่มวงเล็บ 16 บวก 8 มาหาคำตอบกันเลยค่ะ 16 บวก 8 มีค่าเท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 16 คูณ 24 ค่ะ เรามาตั้งคูณกันเลยนะคะ นำ 16 ตั้งคูณกับ 24 4 คูณ 6 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 4 คูณ 1 ได้ 4 ทดอีก 2 เป็น 6 ก่อนที่จะนำ2ไปคูณต้องเติม0ที่หลักหน่วยก่อน และนำ2ไปคูณ6ได้12ใส่2ทด1 2คูณ1ได้2ทดอีก1เป็น3นำ2บรรทัดนี้บวกกันนะคะ4บวก0ได้4 6บวก2ได้8 3ไม่มีตัวบวกให้ดึงลงมา เพราะฉะนั้น16คูณ24มีค่าเท่ากับ384ค่ะ แสดงว่าแปลงดอกไม้แปลงนี้มีพื้นที่เท่ากับ384หน่วยเป็นตารางวา ตัวอย่างที่2สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว103เมตร กว้าง29เมตร มีหญ้าตายไปแล้ว100ตารางเมตร หญ้าที่ยังไม่ตายมีพื้นที่เท่าใด มาวาดรูปกันค่ะ โจทย์บอกมาแล้วนะคะ ว่าสนามนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นเด็กๆวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงไปเลยค่ะ บอกมาแล้วด้วยว่าด้านยาว103เมตร ด้านยาวคือด้านที่ยาวกว่านะคะ ใส่เลข103เมตรลงไปเลย และด้านกว้างคือด้านที่สั้นกว่านะคะ ใส่เลข29เมตรลงไปเลยค่ะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โจทย์บอกว่ามีหญ้าตายไป100ตารางเมตร โจทย์ไม่ได้บอกว่าหญ้าที่ตายอยู่ตรงกลางหรือตรงริมหรือตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอใส่ตรงนี้นะคะ ตรงมุมตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่หญ้าตายไปแล้ว ใส่เลข100ตารางเมตรลงไปเลยค่ะ ตารางเมตรคุณครูขอเขียนเป็นตรจุดมจุดนะคะ จากนั้นเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ เด็กๆคะ ถ้าดูจากรูปก็คือเรากำลังจะหาพื้นที่ที่เหลือถูกไหมคะจำได้ไหมนะว่าพื้นที่ที่เหลือหายังไง ใช่แล้วค่ะ นำพื้นที่ใหญ่ลบกับพื้นที่เล็กนั่นเอง พื้นที่ใหญ่ถ้าดูในรูปก็คือพื้นที่สนามก่อนที่จะโดนตัดออกถูกไหมคะ พื้นที่สนามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สูตรว่ากว้างคูณยาว กว้างคือ 29 ยาวคือ 103 ก็นำ 29 คูณ 103 พื้นที่เล็กไม่ต้องหานะคะ โจทย์บอกมาแล้วว่ามีเท่ากับ 100 ตารางเมตร แทนค่าลงไปเลย เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ว่า ในวงเล็บ 29 คูณ 103 ลบ 100 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนการคำนวณนะคะ เรากำลังจะหาพื้นที่ที่เหลือ โดยการนำในวงเล็บ 29 คูณ 103 ลบ 100 มาหาคำตอบในวงเล็บกันก่อนเลยค่ะ ตั้งคูณเลยนะคะ มี 29 กับ 103 คุณครูขอใช้ 103 ไว้ด้านบนนะคะ มี 3 ตัวจะคูณง่ายกว่าค่ะ 103 คูณ 29 นำ 9 ไปคูณ 3 ได้ 27 ใส่ 7 ทด 2 9 คูณ 0 ได้ 0 ทดอีก 2 เป็น 2 9 คูณ 1 ได้ 9 ก่อนจะนำ 2 คูณต้องเติม 0 ที่หลักหน่วยก่อน แล้วนำ 2 คูณ 3 ได้ 6 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 1 ได้ 2 จับ 2 บรรทัดนี้บวกกันนะคะ 7 บวก 0 ได้ 7 2 บวก 6 ได้ 8 9 บวก 0 ได้ 9 2 ไม่มีตัวบวกให้ดึงลงมา เพราะฉะนั้นในวงเล็บจะมีค่าเท่ากับ 2,987 นำไปลบกับ 100 นะคะ 2,987 ลบ 100 มีค่าเท่ากับ 2,887 ค่ะ เพราะฉะนั้นหญ้าที่ยังไม่ตาย หรือว่าพื้นที่ที่เหลือนั่นเองนะคะ มีค่าเท่ากับ 2,887 ตารางเมตรค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 47 48 หน้า 51 และ 52 หากนักเรียนคนใดไม่ได้มารับหนังสือเรียนวิชาแมทโซน ให้ทำลงในใบงาน หรือกระดาษเทส หรือกระดาษ A4 ส่งคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ